One Minute Miracle ห้า สี่ สาม สอง เริ่ม
ปิ้ง สวัสดีค่ะ นางฟ้าเฟนลงมาจุติแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟนนะคะสระเอฟอฟันธันวรัตน์จันอนุรักษ์อายุ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนนั่นเอง แล้วก็ความสามารถนะคะ ก็แน่นอนว่าเป็นร้องเพลงกับเต้น แต่จะออกไปถนัดทางเต้นมากกว่าค่ะ แต่วันนี้เฟย์จะไม่นะคะ no no จะไม่มาโชว์เต้นกับร้องเพลงทั้งนั้น แต่เฟย์จะมาโชว์ lead นั่นเอง เพราะเฟย์ก็เป็น lead ของคณะวารสารนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ทีบูม หนึ่งสองสาม วีด อ้าวปุ้มฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าว้าว โอเคค่ะ ตายละเอ่มลืมเลย เอาเป็นว่าก็เวลาใกล้หมดแล้วก็บ๊ายบายค่ะ อ่า